โอเคพี่น้องในที่สุดอีฟก็ได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านกองลอ พอมาถึงชาวบ้านบอกให้รีบหาที่พักรีบอาบน้ำชาร์จแบตไว้ เพราะหมู่บ้านนี้สิมอดไฟมอดน้ำบ่เกินหกโมงเย็น เนื่องจากสามอาทิตย์ที่แล้วได้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องเกิดภัยน้ำท่วมดินสไลด์ลง เสาไฟล้มจึงเป็นสาเหตุทำให้ไฟฟ้าบ่เพียงพอต่อการใช้งาน คือที่พักคำเจริญ ตั้งอยู่ในหมู่บ้านกองลอ เมืองคูนคำ แขวงคำม่วน ราคาที่พัก หนึ่งแสนห้าหมื่นกีบ ต่อหนึ่งคืน มาถึงก็รีบซักผ้าปั่นผ้าเลยจ้า แดดดี อากาศดี ปะ เราไปขี่รถเล่นชมหมู่บ้านกองลอกันเถอะ พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศตอนยามมื้อแลง พระอาทิตย์กำลังตก งามหลาย อากาศนี่พอได้มาย่างออกกำลังกายเดินจ็อกกิ้งได้แบบ สุดยอดเลยพี่น้อง อากาศปลอดโปร่งมากเลย สูดเข้าไปอะคักอากาศ อย่างงามเลยพี่น้องเอ้ยภูเขา ยอด ที่นี่ณบ้านกองลอเมืองคูนคำแขวงคำม่วน ห่างจากคำม่วนประมาณร้อยแปดสิบหลัก เบื้องนี้ก็เป็นภู ภูหินเนาะทางนี้เนาะ ทางนี้เป็นภูหิน บรรยากาศในมื้อแลงพี่น้อง พี่น้อง มาแต่ไสแม่
เลี้ยงควาย
เลี้ยงควายอีหยังอยู่ในกระบุง
ติบเข้า
อ๋อ ติบข้าว <laughs> อยู่นี่พากันอันนิยมปลูกอันยาเนาะ ปลูกยาปลูกข้าวเนาะแม่เนาะ เลี้ยงควายเลี้ยงงัว งามเนาะ
งามเสาคุย
งามแฮงธรรมชาติงามงาม
เออ
อันนี้นี่บ้านกองลอบ่นี่บ่แม่นเลยแม่นบ่
โดยโดยแม่ล่ะ
อ๋อแม่นอยู่แม่นบ่
บ้านกองล้อ
บ่อนนี้เป็นหยังนี่แม่บ่อนไปนี่ เป็นบ่อนท่องเที่ยวบ่
พุ่นซีกีเวอร์พุ่น
บ่ไกลอันบ่ทางยากบ่
ยากหากันนั่นแหละ
เดี๋ยวหนูลองขี่เข้าไปก่อน สำบายดี <laughs> นี่ละพี่น้องวิถีชาววิถีชีวิตชาวบ้าน ของประชาชนชาวลาว เป็นหมู่บ้านใน รถสิล่มรถสิล่มมึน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  เป็นหมู่บ้านในหุบเขาเนาะพี่น้องเนาะ ที่ดินเพิ่นทงนาเพิ่นนี่บ่ว่างเลยเด้ เสร็จจากปลูกข้าวเพิ่นก็ปลูกยา สำบายดี เพิ่นเอาขี้หินมา ปู รถสิล่ม มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเที่ยวเมืองลาวเด้อ อยากให้หมู่เจ้ามาเห็นมาชมมาสัมผัส ว่ามันงามส่ำใดมันงามกว่าในโทรศัพท์ในวิดีโออีกเด้อนี่ สุดยอดสุดยอด สำบายดี ขี่ชมบรรยากาศในหมู่บ้านก่อน เวลาจะค่ำแล้วหกโมงแล้ว อู้คนอยู่หลายเด้อนี่ในหมู่บ้านนี่ ชมบรรยากาศในหมู่บ้านกองลอนะพี่น้องพาหมู่พี่น้องขี่รถหาชมบรรยากาศในหมู่บ้าน สุดแล้วไปบ่ได้ หมู่บ้านนี่ใหญ่บ่ค่ะ เพิ่นเฮ็ดอิหยังล่ะ เฮ็ดอิหยังไต่ไฟกินข้าว โอ้ กินข้าวกับหยัง
กินข้าวไหม
แซ่บบ่
เออแซ่บ
<laughs> กินข้าวตะเว็นแท้โอ้ตรงนี้มีโฮมสเตย์ด้วย
มันบ่มีไฟ
บ่มีไฟเนาะมันลำบากเนาะแม่เนาะ
ลำบาก
หกเอ้ยว่ามันหกโมงมื้อนี้เพิ่นปิดจักโมงปิดห้าห้าห้าโมงเพิ่นก็ปิดแล้ว มื้อนี้
ห้าโมงปิดละไป
นะกินข้าวน้ำเดียว
<laughs> เพิ่นไต่ไฟกินข้าวเนาะพี่น้อง เพราะว่าไม่มีไฟช่วงห้าโมงหกโมงนี่เพิ่นสิปิดไฟเบิดเลยเมืองนี่ ย่างไงเบิ่ง สุดแล้วบ่อ้ายหมู่บ้านนี่ใหญ่บ่
ใหญ่หรอวะ
ใหญ่บ่
แต่ตอนนี้มันสุดแล้ว มันมีเส้นทางกลาง
เลาะไปตาม
เลาะไปบ่สุดเลย เลาะไปจนว่า เกือบสุดสายน้ำพุ่นละ
ไปเส้นใด
เลาะไปอีกประมาณ
แยกกันใหญ่เนี่ยบ่เนี่ยเฮาก็ไปทางทางวัดพุ่นบ่
ไปทางวัดแล้วไปบ้านใต้พุ่นเลย
โอ้
ประมาณ สองกิโลคุณผู้เจ้าเพื่อจะสุด
ยามมื้อคืนหมู่เจ้ามีไฟหมู่เจ้าอยู่จั่งใด
บ่มีแล้วก็อยู่ไปใต้เฮียนใต้หยังไปนั่นแหละ
แต่กี้มีอยู่แม่นบ่
มีแล้วบ่
ฝนตกหนักดินมันสไลด์ลงเนาะแล้วมันไปเอ่อถือกับเอ่อ สายไฟ เสาไฟเนาะมันก็เลยห่วยลงเนาะมันก็เลยเพิ่นก็เลยต้องแบบว่า ไฟฟ้ามันบ่พอเนาะอ้ายเนาะก็เลยต้องสลับผลัดเปลี่ยนกันใช้
ใส่ใส่กลางเว้น กลาง
หมู่บ้านเจ้านี่ใส่กลางเว้นเรากลางคืนนี่เพิ่นสิดับ
เออ
ให้เราก็ไปเอ่อให้บ้านอื่นใส่ตอนกลางคืน
แม่นล่ะ
หมู่บ้านอื่นเพิ่นก็สิดับตอนกลางเว้นจังซี่สลับกันไป อู้เป็นจะอยู่เนาะหมู่บ้านเจ้านี่เนาะ สุดยอดสุดยอด
อยู่นี่ก็ได้
กินข้าวแล้วบ่แม่
ยัง
<laughs> มืดเบิดเลยทีนี่ มืดเบิด
ใจ
ฮ้อนบ่แม่ยามมื้อคืน ฮ้อนบ่ยามมื้อคืน
ฮ้อนหั่นแหละ
ฮ้อน ออกมานอนเปลอยู่อั่น หน้าเฮียนโลด
คืนนี้
ไฟบ่มีเนาะ
นั่งนั่งอยู่หั่นคอย
แต่อาอากาศบรรยากาศดีเด้บ่ต้องพึ่งพัดลมบ่ต้องพึ่งแอร์เลย มันอยู่ในหุบเขาเนาะแม่เนาะเมืองนี้เนาะปานนี้เนาะ สุดยอดพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงหกโมงแลงเนาะพี่น้องก็สิมืดเบิดเมือง อีกจักหน่อยชั่วโมงหนึงก็สิได้มืดเบิดเมืองล่ะแต่ว่าโชคดีที่เฮือนพักอีเพิ่นปั่นไฟเนาะเพิ่น มีเครื่องปั่นไฟเพิ่นสิเปิดให้เฮาใช้สองชั่วโมงพี่น้องตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มหมู่เจ้าสิเฮ็ดหยังหมู่เจ้าก็ฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวชาร์จแบตฟ้าว อาบน้ำแม่นอยู่เนาะมีบ่อนกินข้าวเนาะ บ้านก็บ่มีผู้ใดขายเพราะว่าไฟมันดับเบิดเนาะแม่เนาะ เพิ่นก็เลยใจดี ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่มีบ่อนกินข้าวพี่น้อง ถ้าผู้ใดสิมายามนี้ต้องหาซื้อของกักตุนมากินเด้อ ถ้าว่าซื้อมาม่ามาน้ำร้อนก็บ่มีอีกทีนี่เอ้า ขนมได้อยู่ขนม พูดนะเราไต่ไฟตำบักพริกผัดกะเพรา มื้ออื่นเช้าไฟก็มาแล้วพี่น้อง พรุ่งนี้เช้าไฟก็มาแล้ว เป็นจั่งซี้มาเป็นเดือนแล้วเด้พี่น้อง ติดติดดับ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 ติดติดมาเป็นเดือนแล้วเด้ นี่แหละเขาเอิ้นว่ากินข้าวใต้แสงเทียน พี่น้องมูเจ้าเห็นข่อยบ่ เห็นบ่พี่น้อง มันมืดเลยเด้ มันไม่เห็นอะไรเลยเอามากินข้าวเห็นพ่อล่วงๆบ่ เห็นพอรัวๆไหม สลัวสลัวโอเค เอามากินข้าวด้วยกัน ขอยังเฝ้ากินก่อน อืมแซ่บ เจ้าของร้านอาหารเพิ่นก็ใจดีเนาะ เพิ่นว่าเฮาบ่ทันได้กินข้าว ถ้าเราบ่เฮ็ดให้กินก็บ่มีหม้องใดกินแล้วพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมอดไฟเบิดแล้ว เพิ่นเปิดให้ใช้ไฟนี่ช่วงเก้าโมงถึงบ่ายสามโมงเนาะแม่เนาะ
แม่น
ก็หัวแต่ได้ใช้หว่างสามสี่มื้อนี่แหละเนาะ
แม่นแม่น
ก่อนหน้านั้นก็ดับเบิดเลย ยิบทุกตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ดับแบบสนิทเลย
บ่สามารถใช้ไฟได้ ตั้งแต่วันที่สองมาจนว่าฮอดวันที่ยี่สิบเจ็ด
โทรศัพท์ก็ไปจ้าง แม่น ลำบากสุดละคือช่วงน้ำท่วมแห้งๆบ่มีข้าวน้ำกิน
บ่มีข้าวน้ำกิน
บ่มีน้ำใช้บ่มีน้ำกินบ่มีข้าวกินอีกเพราะว่าข้าวข้าวก็สีบ่ได้หลายเนาะอันบ้านนอกเฮาหั้นนะบัดนี้ไฟดับเกือบเป็นเดือนไฟฟ้าสีข้าวก็บ่มีได้อันดีแล้วเพิ่นมาบริจาคหยังวะบริษัทนั้นบริษัทนี้มาบริจาคแล้วก็พระอาจารย์ที่ภูพานเพิ่นก็มาเด้
เฮ็ดได้ที่นี่ สิเป็นคล้ายๆกับอันปีสองห้าหกหนึ่งอัตตปือที่ว่าเขื่อนแตกนั่นเลย
แม่นแม่นแม่นแบบนั้นเลย
แบบนั้นเลยท่วมมิดหลังคาเลยแม่นบ่
แม่น
หนูก็เห็นในทีวีในออกข่าวอยู่วังสองอาทิตย์ว่าหั้นเพิ่นออกข่าวเมืองไทยอยู่ ว่าแขวงคำม่วนน้ำท่วม
แม่นแม่น
ทางก็ขาด
แม่น
ดินก็สไลด์ลงท่วมฮอดหลังคามิดหลังคา
อันคนตายแล้วมีแต่ตายอยู่ภูไห่พุ่นภูไห่บ่อนอันดินสไลด์ลงหั่น
โอ้
อันเขตเฮานี่ละบ่มีไผตาย
คนตายก็ตายอยู่หม้องดินสไลด์พู้นเนาะแต่ว่าส่วนมากสิเป็นสัตว์เนาะแม่เนาะ
แม่นแม่น แม่นแม่น
สัตว์หนีบ่ทันขึ้นบ่ทันก็ตาย
บางเจ้านี่หันควายกับเจ้าเลี้ยงห้าสิบตัวเหลือตัวเดียวจากเจ้าหนึ่งมีเจ้าหนึ่งแล้วงัวสามร้อยตัวแบบก็จะตั้งเป็นฟาร์มเลยหั้นนะก็เบิดบ่เหลือจักตัว
อืม ลำบากเนาะแม่เนาะ
แม่นลำบาก
แล้วก็ดีขึ้นดอก มันได้ไฟฟ้าใช้แล้วยามมื้อวัน
แม่นเดี๋ยวนี้ยังพอได้มีข้าวกินแล้ว
พอดีขึ้นแล้วเนาะ
แม่นพอได้สีข้าวได้หงสีอยู่บ้านนอกเฮาผันบ่มีบ่อนขายเด้คันท่วมก็พากันท่วมเบิดแล้วก็แล้ว
ต่างคนต่างยากเนาะต่างคนต่างลำบากต่างคนต่างยากสิมาคุ้มมาขายของอยู่ก็บ่ได้แล้ว น้ำท่วมมิดหลังคาไปแห้งแล้วโอ้ยสิต้องเปิดร้านขายของ
บางคนน่ะ ได้เอาไม้กาดขึ้นอยู่พุ่นก็มีแถวบ้านแต่นี่ไปละสิบสี่ลักบ้านเกิดข่อย
โอ
พ่อ้แม่แล้วอยู่พุ่นโทรหากันก็บ่ได้บ้านนาคำ
บ้านหยัง ไปบ่ออกบ่ได้เล่นบ่
ไปหากันบ่ได้สัญญาณโทรศัพท์ก็บ่มีคิดฮอดพ่อฮอดแม่ก็บ่จักทางโทรหา อยากเมื่อหาก็เมื่อบ่ได้ขนาดสิบสี่กิโลนึงแหละ
อืม
ท่วมเบิดเป็นทะเลเบิดเลย บ่มีเฮือเลยนะไปหากะเจ้าอีก
มาฮอดเรือนพักแล้ว เพิ่นใช้เครื่องปั่นไฟให้เนาะ จักหน่อยเพิ่นก็ปิดละพี่น้อง สองชั่วโมง เปิดตั้งแต่ทุ่มหนึ่งฮอดสามทุ่ม สองหนุ่มเพิ่นสิพาเราไปไต่ปลาไปยามปลา
ระวังขี้ต้ม อืม
โอ้ย
เกิดมาก็ได้ นี่ก็ได้แล้วจังมาเอา
ปลดเกือบอยู่นี่เนาะ
แล้วผมพูดอยู่พูน
สิได้กลับมาทางเก่าบ่ล่ะ
แล้วเขาจะมาเอาให้ก็ได้ เออบุพูดก็ได้ยันเยียบห้อย พูดหลังตายแล้ว
มันสิมีอยู่ไสมันสิอยู่บ่อนใดปลา
อยู่นาเฮียว่าเธอก็ดุกเสียนี้
ตัวใหญ่บ่ปลาปลาหยัง
อย่าเฮียปลาโคปลาดุกนะก็เก่งบ้านหาเนี่ยนะ เพื่อผมได้ไปเนี่ย น้ำออกแก้งนั่นละไปเม็ดป่า บ่อยู่อยู่แต่ตัวนี้ ตัวนี้ก็เอาหญ้าแล้วอยู่ก็ได้
อืมตัวใหญ่ก็เอายาก มันก็อยู่น้ำหน้าน้ำ
มันอยู่น้ำนี่นะ
เขาคนนี่เนาะ อุ้ยหมู่บ้านนี่ม่วนคักพี่น้องเอ้ยสุดยอด ธรรมศาสตร์แห้ง ได้มาใช้ชีวิต ร่วมกันกับพี่น้องชาวบ้านเพิ่น เฮือนพักเพิ่นก็เฮ็ดแนวกินข้าวให้กินหอยหอย
บ้านที่ต้มได้ ลงเข้ากับเจ้านะเข้ากับลากำลังว่องมาแล้วทายเอ้ย
นั่นเด้เด้เด้คือยังแม่นบ่ แล่นอยู่นั่นตัวน้อยตัวนั้น
บ่เอา
บ่เอาบ่ตัวน้อย
ยิงเบิ่งเหลี่ยมยิงกว่าปลา
พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งจับตาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
ปลาน้อยดึงก็อาย
ฉมวก ได้บ่ ปลาไว้กลัวเว้ย
ตัวน้อย ตัวน้อยโคตรยิงบ่ถึง
มานำคือมันสิเป็นภาระมาติงให้ มาติงมาติงเพิ่นว่าอย่าติงอย่าติงปลามันตื่นไปเพิ่นแล้วพี่น้อง โอ้ย เพิ่นย่างจอบเอาเด้พี่น้อง ย่างค่อยๆย่อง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 จอบเอาเด้ สิมาพะเวอะพะวะแล่น หันซ้ำแข่งกีฬาบ่ได้เด้ ปลาเสียเบิดเด้ เป็นแต่มาอั่นจับกบจับเขียดเนาะ
ปลาดุกไป
ตัวใหญ่บ่ ปลาดุกน้อย
ปลาคอน้อย
ปลาค่อน้อย
ดุกจะไปไหน ยังอีกตัวนึงปลาดุก
ปอดปลาคอตัวนี้ ปลาคอปลาคอ ตัวใหญ่มากเลยได้ว่าหันหนึ่งเนาะ
ว้าย
ใส่ของใส่ของ
ขี้ต้ม
ชวบ
ก็เห็นอยู่กับแบะอ่ะ ตัวน้อยโหด
เอาเอาคือบุกปลาเขาเพิ่นไปสั่นบัดทีนี้
หน้าบ่บ่เห็น
อันนี้ว่ามันปลาเขาบ่ ปลาเขาได้เนี่ยเจ้าคือบุไปสั่น
ดื้อว่ะบ้า
บ่เป็นหยังบุเอาปลา โอ้ยปลาเขาเพิ่นก็มุนเบิดตะเนาะ
บ่เข้ากำลังคิดสั้นยอตัวละไปห้าแล้ว
ลัดไปเอา
คุณเฮามันบางห้าแล้วมันบ่หันขึ้นน่ะ
ว่าหันมันมันกำลังขึ้นเดี๋ยวนี้มันขึ้นแล้วพี่น้อง งามบ่ งามเนาะ
อ้ายอ้ายอ้ายเลี้ยวไหมน่ะ ยิงมา
เอายิ่งมันก็ได้ยิ่งหอดว่าอีเกิ่ง
สิบ่สิไปฮอด แล้วเฮือก็ฮอดหน้าเฮือนแล้วเฮือก็ฮอดนี่
มันบ่ได้คำเลยเด้มันเป็นเดือนเดือนหงาย เดือนแจ้ง บรรยากาศ
น่ะ
ทงหน้านี่พี่น้อง ปลาเขาบูปลาเขาเพิ่นไป
ตามคณะ ตามที่เจ้าก็เห็นหน้าแล้ว
เฮ็ดคือกัน
เอิ้นว่า
แต่บ่ได้มีภูจั่งซี้บ่ได้มีภูเขาจั่งซี้
อันนี้เอิ้นว่าอันน่ะ
มีแต่นา
นำเฮายืนเนี่ย
เฮายืนภูคู่คันแท้
ฮะ บ่ได้ยิน
บ่ได้มีภูมีผาเด้บ้านข่อย อันที่เจ้ายืนนี่นี่เป็นคันแท้บ้านหมู่ข่อยเอิ้นคันแท้นา
คันนาที่บ้านเจ้าเอิ้น
อีเกิ้งอีเกิ้งอีเกิ้งบ้านข่อยเอิ้นอีเกิ้ง พี่น้อง เห็นบ่พุ่นอีเกิ้ง
ก็ค่อยเอิ้นว่าเดือน
เดือนเออนั่นล่ะ
ไปนะ นี่อะไรไปห้าอยู่พุ่นแห่งอ่ะ
มักซิดามักซิดา
ตาละ
เอาเอาเอาเด้หน่วยใดจะหวานบ่หวานจังซี่บ่บ่หวานบ่
เอา
มันเน่าจังซี่เด้โอ้ยอันนี้แข็งโพดกินบ่ได้บ่มีแขวลองซิมเบิ่งได้บักซีดาหน่วยหนึ่งล้างตีนก่อนเพราะเปื้อนมากเลย ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มหมอหน่อยสองคนนี่เพิ่นไปได้ป่ามาเพิ่นได้หลายบ่ได้เบิ่งไหนได้สามตัวปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งปลาเข็งน้อยตัวหนึ่งปลาซิ่วน้อยตัวหนึ่งหมอนั่นได้จักตัวได้ตัวเดียว
ปลาเข่ง ปลาเข่ง
โอ้ยหมอนั่นได้ตัวเดียว
อ่ะโอ้มือเกือบบ่ลมคลองเลยของเล็กเกิน
<laughs> อู้ได้ตัวใหญ่อยู่เด้ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งได้ตัวเดียวพี่น้องมันมวนไป
ตัวโบราณ
พอได้กินพอได้ต้มกินเนาะ
โดย
พอได้ต้มกินเช้านี้
ล้างบ่อยากมาก็บ่ได้
เอาล่ะล่ะขอยางนะมีอย่างอื่นรู้ละเกี่ยวว่ะนี่วะ
มันสิเน่าตัวนี้มันสิเน่าเลยเด้นี่เออหวานอยู่เด้พี่น้องมักซิดาอันนุ่มหน่อยว่าหั่นน่ะเพิ่นไปเอาอันมาให้จากต้นเลยสดๆพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็ได้มอดไฟเบิดแล้วเนาะตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มเป๊ะๆเพิ่นได้มอดไฟแล้วอีฟก็ได้ทำการอาบน้ำแต่งตัวชาร์จแบตกล้องชาร์จแบตอิหยังเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วพี่น้องเตรียมพร้อมไปสิไปต่อมื้ออื่นพาพี่น้องย่างเข้าไปเบิ่งย่างออกไปเบิ่งข้างนอกก่อนอากาศดีจังเลยบ่ได้สูดอากาศดีๆจั่งซี้มาโดนแล้วโอ้ยมันก็เป็นความคลาสสิกอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องที่เราบ่ได้ใช้ไฟฟ้าเลย <sighs> คิดถึงตอนสมัยตัวเองเด็กๆเนาะไฟฟ้าฝนตกแรงไฟฟ้าดับเบิดคืนอันนี้อารมณ์แบบได้จั่งซี้เลยพี่น้องไฟฟ้าบ่มีก็ดีไปอีกแบบหนึ่งล่ะพี่น้องเอ้ยเราก็สิได้ฟังเสียงเขียดเสียงกบเสียงจิ้งหรีดร้องเพราะว่าบ่อนเนี่ยมันอยู่บ่อนทุ่งนาเลย อ๋ออะอะ สินอนแล้วพี่น้อง ไฟดับเบิดเมือง ดับจั่งซี้มาเดือนหนึ่งแล้วเดะ ใช้มื้อละแปดเก้าชั่วโมง ก็ดับไปให้เมืองอื่นใช้ไปให้บ้านอื่นใช้ วนสลับผลัดเปลี่ยนกันใช้ ดับจั่งซี้ก็ดีเดะพี่น้อง สิได้เห็นอีเกิ้งอย่างเต็มดวงเลย บ่ได้มีแสงไฟบ่ได้มีหยังมารบกวน เดือนหงายบ่มืดแจ้ง แต่ว่าเรื่องพัดลมเรื่องหยังนี่บ่จำเป็นก็ได้ แฮ่งดึกแฮ่งหนาวพี่น้อง อีฟสินอนแล้ว อีฟจะนอนแล้ว เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้ว ฝันดีแล้วกันนะจ๊ะ เจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย